ทุกวันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมาย อันตรายจากสิ่งรอบตัวน่ากลัวทุกวัน และสิ่งที่มันสำคัญ ก็คือชีวิต ของ เรา
One two three โยโยประกันภัยคุ้มครองชีวิต
ขอให้คุณคิดสักนิดเพื่อความปลอดภัย จะไปไหนมาไหนควรระวังนึกถึงความสำคัญของชีวิตเอาไว้ ขับขี่รถอย่าประมาทแต่ถ้าคุณพลาดนั้นอาจถึงตาย ประกันภัยนั้นมีประโยชน์ ประกันภัยนั้นมีประโยชน์ เรามาโปรโมทคปภ.ไฉไล มาสมัครประกันภัย ใช้ชีวิตให้มันหายห่วง ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีคปภ.นั่นไง เพื่อความมั่นใจ ให้ทุกคนมาทำประกัน ทำประกันนั้นดีอย่างไรเขาช่วยอะไรทำไมต้องทำ ทำประกันนั้นก็มีดีลดหย่อนภาษีสร้างความมั่นคง ถ้าเกิดว่าเธอนั้นงง ถ้าเกิดว่าเธอนั้นงงกดหนึ่งแปดหกโทรไปได้เลย
มาสมัครประกัน
สมัครประกันภัย ใช้ชีวิตให้มันหายห่วง ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีคปภ.นั่นไง เพื่อความมั่นใจ ให้ทุกคนมาทำประกัน ประกันภัยคุ้มครองชีวิตขอให้คุณคิดสักนิดเพื่อความปลอดภัย
ประกันภัยคุ้มครองชีวิต
จะไปไหนมาไหนควรระวังนึกถึงความสำคัญของชีวิตเอาไว้ ขับขี่รถอย่าประมาทแต่ถ้าคุณพลาดนั้นอาจถึงตาย ประกันภัยนั้นมีประโยชน์ ประกันภัยนั้นมีประโยชน์ เรามาโปรโมทคปภ.ไฉไล
เพราะประกันภัยคุ้มครองชีวิต ของ คุณ